ที่กำลังบอกเราทุกๆอย่าง สู่จุดเดิมแท้ สู่ภายใน ให้ลึกลงไป แล้วอยู่กับตัวเอง อยู่กับภายใน ไม่มีคำพูดใดๆ เพียงแค่เงี่ยหูฟัง จะได้ยินทุกอย่าง จากภายใน หัวใจที่เรียกร้องมานานแสนนาน ให้สายลม ได้บอกกับเราทุกอย่าง ให้เสียงของหัวใจของเรา ได้รับรู้ทุกอย่าง ดิ่งลงไป สงบลงไป
เข้าไปข้างใน หายใจแล้วมัน มันง่ายขึ้น ทำให้มันง่ายต่อการรู้สึกทำให้มันง่ายต่อความไม่มีอะไร ทำให้มันง่ายต่อความสิ้นสุดลง แค่นั่งเนี่ยมันสบายมันก็ง่ายแล้ว แค่ปล่อยให้จิตเป็นอิสระนี่มันง่ายแล้ว แค่มีความ รู้สึกเบาๆที่สุดก็เป็นอิสระแล้ว รู้สึกว่าไงเราปรารถนาอะไรในชีวิต แค่ความสงบเนี่ย ขณะจิตเดียวเท่านั้นมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปตลอดกาล ขณะจิตเดียวเท่านั้น ที่มันจะทำให้ชีวิตของเราทุกคนบรรลุถึง ความเป็นอิสระอย่างแท้จริง และขณะจิตเดียวเท่านั้น ที่มันจะต้องทำให้เรา เข้าถึงความสงบของดวงวิญญาณ แล้วขณะจิตนี่แหละ ที่เรารอคอยมันมานานแสนนาน ทั้งที่จริงๆแล้วมันก็อยู่กับเราตลอดเวลาตั้งแต่เราเกิดมาแล้วนะ สัมผัสความรู้สึกนั้นอีกครั้ง สัมผัสกับดวงวิญญาณอีกครั้ง ทำไมเราจึงต้องเดินทางไกลขนาดนี้ ข้ามยังขอบฟ้าหนึ่งมายังอีกขอบฟ้าหนึ่ง ถ้าหัวใจเราไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น เราจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงล่ะ ถ้าหัวใจของเราไม่เข้มแข็งขนาดนั้น เราจะก้าวไกลมาได้ขนาดนี้ได้ยังไง วันนี้มันสำคัญที่สุดคือเราต้องรู้แล้วว่า เราต้องเดิมพันกับมันแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัว เดิมพันกับชีวิตทั้งหมดที่เรามีอยู่ แล้วเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราเลือก เพราะเราได้เลือกไปแล้วไง เราได้กินยาเม็ดซึ่งยอมเข้ามาสู่ชีวิตของความเป็นจริงไปแล้วไง เราได้กินยาซึ่งทำให้เราหลุดพ้นจากมายาไปแล้วไง งั้นหน้าที่ของเราวันนี้ก็คือการที่เราจะ ใช้ชีวิต ในแบบที่ไม่หลงเพ้อละเมอ ตัดพ้อต่อว่าตำหนิ หรือแม้แต่ พิลี้พิไลลำพัน อยู่กับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีต มองไปข้างหน้าสิ เรารู้สึกกับวันนี้สิ แล้วเราจะเห็นเลยว่าเราไม่ได้เป็นคนเดิมตั้งนานแล้ว เราไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเคยเป็นตั้งนานแล้ว เพราะเราเข้าใจชีวิตของเราแล้วนี่ ใครบ้างจ้ะมันจะเอาเงินตัวเองเป็นมากมายมาเพื่อจะเดินทางมาแค่มาดูภูเขา มาเห็นก้อนเมฆกับท้องฟ้า ถ้าเป้าหมายข้างในมันไม่ยิ่งใหญ่พอ